สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เมื่อวานผมรื้อเจอเหรียญเก่าๆอยู่เหรียญหนึ่งเป็นพระเกจิของกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เลยลองสืบค้นข้อมูลดูนะฮะจากบนหน้าเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเหรียญของพระครูวิมลกิจจานุโยควงเล็บขวัญนะครับ แล้วก็อยู่ที่วัดดิษหงสาราม หรือว่าวัดมักกะสันนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อสัมฤทธิ์นะครับ แบบนี้นะครับ กรุงเทพมหานครนะฮะค้นไปค้นมาก็ข้อมูลค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็ปรากฏว่าน่าจะเป็นรุ่นแรกของท่านเลยนะครับ อ่านประวัติของหลวงพ่อขวัญเนี่ยก็จะพบว่าท่านเป็นเกจิเมืองหลวงที่สืบทอด สายพุทธาคมนะครับ มาจากพระครู สุตานุกูลหรือหลวงพ่อสุขนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดมักกะสันนะครับ ส่วนพระครูสุขนะท่านก็เป็นลูกศิษย์ของพระครูสอนอีกทีนะครับ แล้วพระครูสอนเนี่ยท่านก็เป็นลูกศิษย์สายตรงของสมเด็จพุทธาจารย์มา หรือท่านเจ้าคุณมาวัดสามปลื้มนะครับ ผู้ที่สร้างพระกิ่งล้มลุกที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆในราวสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ โดยตอนนั้นนี้มีหลวงพ่อสอนเป็นผู้ช่วยนะครับ แล้วก็ในยุคที่เป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ทางราชการก็ได้แบบ ขอความร่วมมือไปยังเกจิต่างๆ ให้ช่วยกันสร้างพระเครื่องและวัตถุมงคลต่างๆ แจกจ่ายเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ให้กับประชาชนทั่วไปนะครับเพื่อนๆ พระชัยวัฒน์ของหลวงพ่อสอนเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน วัตถุมงคลในยุคยุคนั้นนะครับ ที่มี พุทธคุณด้านมหาอุดคงกระพันเป็นหลักนะครับ ก็ถือว่าวัดมักกะสันเนี่ยก็เป็นศิษย์ผู้สืบทอดสายพุทธคมมาจากวัดสามปลื้มของท่านเจ้าคุณมาเลยนะครับ เหรียญเนี้ยผม มองดูใน เหรียญแล้วก็ยังไม่พบพศนะครับ แต่เห็นเหรียญรุ่นอื่นของท่านเนี่ย ก็อยู่ในราว สองห้าสามหก รุ่นนี้น่าจะออกก่อนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ อย่างน้อยก็น่าจะมีอายุประมาณ สามถึงสี่สิบ ปีนะครับ ดูจากการแกะบล็อกก็เป็นการแกะบล็อกแบบโบราณโบราณนะครับ ไม่ได้ทันสมัยนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาซูมดูนะครับ เนี่ยนะครับ เขียนว่าวัดดิษหงสารามนะครับ เนี่ยนะฮะวงเล็บมักกะสันอย่างเงี้ยนะครับ เส้นแตก ขนแมวเนี่ยเยอะนะฮะ รอยแกะเป็นเส้นคมๆเต็มไปหมดนะครับ มีความลุ้งๆเดิมๆมากๆเลยนะครับเนี่ยฮะพระครูวิมลกิจจานุโยคนะครับ แล้วก็วงเล็บขวัญอย่างเงี้ยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระประจำของวัดมักกะสันนะครับ ก็คือหลวงพ่อสัมฤทธิ์นะฮะ ก็ยังมีลุ้งๆอยู่นะครับเดี๋ยวลงกล้องกันเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ ผมพบว่าในข้อมูลในโลกออนไลน์เนี่ยค้นเจอก็มีทั้งเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินด้วยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ น่าจะสร้างมากที่สุดนะครับ แต่พศนี้ไม่ได้ระบุก็เลยค้นหายากนิดนึง ผมก็เลยอยากมาถ่ายเก็บไว้นะครับ เผื่อเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมช่วย ลงไว้ในข้อความความคิดเห็นได้เลยนะครับ จะได้แลกเปลี่ยนการศึกษาสะสมนะครับ เราไปดู ข้อความนะครับเพื่อนๆ แดดไม่ค่อยมีนะครับวันนี้ฝนตกนะ โอเคเดี๋ยวเช็ดกล้องก่อนนะครับ ไอ้น้ำเยอะครับ นี่นะฮะ เป็นฟอนต์แบบแกะโบราณนะครับ เป็นแท่งแท่งซ้อนซ้อนกันไปมานะครับโดยใช้แงะแงะแงะบล็อกแบบโบราณเลยนะครับเนี่ยนะวัดดิษหงสารามมักกะสันนะครับ หน้าหลวงพ่อก็จะชัดเจนดีนะครับ เนี่ยนะฮะ เนื้อเปิดตรงจมูกนิดนึงนะที่มีความโด่งๆหน้าผากอะไรเงี้ยนะครับ ลมดำก็เริ่มหายไปบ้างนะตามอายุนะน่าจะมีอายุสามสิบกว่าปีนะเหรียญนี้อย่างน้อยนะครับ อ่าด้านล่างก็จะเขียนนะครับ พระครูวิมลนะครับ กิจจานุโยคนะครับ วงเล็บขวัญเงี้ยนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะครับ อ่าด้านหลังก็จะเป็นอักษร ขอบนะครับ เนี่ยนะครับ นี่หูเหรียญเจาะแบบปิ้นตั้ง เยอะมากนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหม นี่คือหน้าของหลวงพ่อสำริดนะครับ นี่ก็แกะได้สวยนะ เห็นไหมครับเส้นรอยขนแมวต่างๆเยอะมากเลยนะ นี่นะครับแล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อสำริดนะ เห็นไหมครับตรงพื้นเนี่ยมีรอยแกะ เป็นเส้นเสี้ยนเต็มไปหมดนะครับ มีการกระจายตัวของเนื้อโลหะจากการกระแทกปั๊มด้วยนะครับ นี่นะโอเคเดี๋ยวลงกล้องในรายละเอียด ตรงพื้นผิวเหรียญบ้างครับเนี่ยมีความม่วงอยู่เลยนะ เห็นไหมเส้นแตก เส้นเสี้ยนต่างๆนะครับ เยอะจริงๆนะครับ บอกได้เลยนะครับว่ามีความแบบ เป็นเหรียญปั๊มเลยนะนี่นะครับ นี่มีสนิมเขียวขึ้นมานิดนึงเห็นไหม ตามกาลเวลานะเพื่อน เห็นไหมฮะเนี่ยดูเส้น คมๆเต็มพื้นเลยนะฮะ นี่ดู นี่นะครับ ดูง่ายเลยนะฮะ โอเค ด้านหลังก็ดูง่ายนะ โอเค เห็นไหม ชัดมากๆนะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลก็ บอกมาในข้อความได้เลยนะครับจะได้แลกเปลี่ยนกัน การตัดผมดูก็จะเป็นหักครึ่งๆนะ เนี่ยครับประมาณแบบคมๆแต่ว่าก็ยังมีรอยหักนะ นะครับ เนี่ยนะเห็นไหม เนี่ยนะครับไม่ขาดสักทีเดียวนะ ก็เป็นไปตามยุคสมัยนะ เนี่ยครับ ก็ถือว่าคมชัด การตัด รอยเจาะหูปิ้นต่างๆผมว่าก็ ดูแล้วโอเคมากๆนะครับเนี่ยเห็นไหม เจาะมาทะลุหลังแล้วก็ขึ้นมาตั้งชันเลยนะฮะ นี่นะครับคมชันเลยนะครับ เส้นแตกเยอะแยะมากมายนะ เห็นไหมฮะเส้นเสี้ยน ตามพื้นเยอะเลยนะ โอเคนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ผมสั้นๆประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อขวัญวัดมักกะสันนะ เนี่ยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมบ้านสวนลุงติ๊กมาตลอดนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ